มะขาม มะขาม เดี๋ยวเมียไม่เห็นเมียไม่ให้กินก้าง น้องเมย์ว่าไม่ให้กินก้างปลาทู เดี๋ยวมันคาคออ่ากินแบบอร่อยอร่อย กินแบบอร่อยอร่อย
วันนี้ย่ามีอะไร
ฮะ
วันนี้ย่ามีอะไรเหร
ไม่มี
อย่า
มาหืม
ย่าทำไมไม่พักเหรอ
อ๋อ มัน มันพักไม่ได้นะถ่ายคลิป <laughs> มานี่แหละจะมาเฝ้าต้นกฐินนี่แหละ
ย่าก็ไลฟ์สดอยู่ในบ้านน่ะ
อ่า จะไลฟ์สดนี่นี่แหละ ในกองกฐินนี่แหละ
อืม มันลำนี้น่าจะงดสักหน่อยเพราะว่าเพิ่งผ่าตัดมา
ไม่ได้ผ่านะ
เหรอ
ยังไม่ได้ผ่า แต่เขาส่องกล้องอันนี้เฉยๆ
ยังไม่ บอก
มันลำได้ไม่ได้ผ่า
อืมเราลำได้
เมื่อวานนี้ก็ไปสแกนนี่แหละอะไรนะทีพีสแกนนี่แหละ เข้าอุโมงค์อะนะ
อืม เขาว่ายังไงมั่ง
เขาก็ยังไม่ได้พูด เขาก็นัดไปพบแพทย์วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่แหละ
อืม
หมอพยาบาลนัดว่าให้พบแพทย์วันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้มันผลมันยังไม่ออกมา ก็เลยจะไปตอนพฤหัสนี่ว่าสิได้ออก ไปลงวัดออกพรรษาก็บ่ได้ออกนะไปว่าได้ไปวัดน้ำมู เลยท้อว่าโอ้ยอยากไปทำบุญก็ไม่ได้ไปได้ไปหาแต่หมอ
อ๋อจะไป
แล้วก็ได้ไปโรงพยาบาลอีก
จะ จะไปสมัครเป็นพยาบาล เมื่อเช้าเนี่ยผมผ่านบ้านย่านั่นรถทำไมเปิดฝากระโปรงไว้รถใหม่อะ
โอ้ย ลูกชายเปิดตั้งแต่มาแต่มุกหมู่ว่านนี่ลืมปิด
เหรอ
ลืมปิดกระโปรงไว้ก็เปิดอาซาไว้ตั้งเบิดคืน
ผมว่าอยู่เอ้ารถใหม่ทำไมต้องต้องได้เปิดกระโปรงไว้
อ่าเมื่อวานนี่มาแต่มุกแล้วเปิดไว้ เปิดไว้แล้วลืมปิดบัดนี้ลืมเลยแล้วนอนเลยนะ
อืมอ่าแอดมินเรายังไม่มาเนี่ยย่า ถ้าแอดมินมาก็จะได้เข้าไปไลฟ์เพราะแอดมินก็จะได้
อืม อ่า
อ่าคุยเรื่องเรื่องบัญชีวัด ย่ามีเบอร์บัญชีวัดยังเก้าวัดน่ะ
จ้ะ มีแล้ว
โอเค เอาแม่ผู้ใหญ่มาละแม่มาเยี่ยมลูกบ้านหน่อยนี่
ไม่หยัง
ลูกบ้านไม่สบาย
ไป
นี่ไง ไม่ไม่สบายแต่ก็ยัง อ่าทุลังมาอยู่นะ แม่เอ้ย
อ๋อ ย่าบ่
กางเกงนะ
นี่ย่าอาชีนี่ ไปหาหมอมาก็ยังมาทำงานอยู่
มาดู ทำงานแหละเราต้องทำมาหากินหยุดไม่ได้หรอกอ่า
อ่าทำมาหากิน
จ้า
นี่ไง
หยุดไม่
ดูหน้ายัง
หยุดไม่ได้ว่าไถ
หน้ายังหน้าซีดซีดเลย
มาดูมาดูน้องมะขามกับน้องขนุน
อ้าว อ้าว
ช่องน้องออฟกกอกนะคะ
มาแล้วแม่มาแล้วครับ เราต้องหลบให้ช่อง
จ้า
ไปไปไป
ใหญ่
อาชีพเราเนาะ
ไปปักไปปักนั่นนี่
แม่จะปักเหรอ
อืมไป
เอามากับปักแล้ว
ป้าสูงเขาไปจุดดูดิ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่จะมา มาปัก
อืม
ปักกระถินนะครับ
แม่ใหญ่เอาเงินมานะครับพี่น้อง
แม่ใหญ่หอบเงินมาเต็มกระเป๋า
เอาเงินมาเลยนะครับ เต็มกระเป๋าเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
เต็มกระเป๋า
มามาช่วยกันปักขยะมา
มาปัก
โอ้
ปลาจ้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 า
มาสิจำบ่ได้นี่มา
มามามาขนุนขนุนขนุนเข้าไปลูกเข้าไป มานี่มานี่ขนุนมันมาไป
นี่นะครับแม่ก็จะเอา
เฮาสิจำได้บ
อืม่
ตั้งตรงไหนยาก
จ้าจ้าเอาที่เขา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
มาสังพงซอย
ป้าแตน
แล้วส่วนแอดมินคนนู้นก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ
เดี๋ยวปัก
เป็นเป็นคนสวยครับ
อยากละ
นี่นะพี่น้อง
แอดมินเป็นคนสวย แม่ปักเลย
อ่า
อืม
ปักเลยครับ แม่อย่าหลงแค่นั้นแหละ
จ้าเดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หลงวันละสี่สี่สี่
นี่นะ
ไม่ใช่
อือ
แม่เริ่มต้นที่หนึ่งเลยขวามือเริ่มเลย เอาอ่านละต้นละเท่าไหร่
นี่ เออเอามายาชีปักซอยเดียว
แม่ถ้าให้แม่ แม่ให้คนอื่น
อืม
เอาพี่น้องนะครับเนาะ
ปักด้วยแม่จะงงนะ
หนูไม่งง
ไม่ไม่ไม่งง
อืมไม่งงไม่งง
เอา แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
เออ
ยาชีไปฝั่งนู้นบอก
เออสี่แล้วเหรอวะ
เออ
เออ
อยู่คนละ
อันนี้
ไม่
ฝั่ง
อันฝั่งนี้สิห้าเอามาห้าเอามาห้า
ได้สี่นะอันอันอันต้นละสี่ละสี่ไหน
น่ะเห็นไหมเอาแล้ว
ต้นละสี่โอ้ต้นละสี่ร้อยหรือว่า
จะจะงงแล้ว
โอ้ไม่ไม่เป็นไรต้นละสี่ร้อย
งงแล้ว
เอาให้ยาปักสะก่อนนี่นี่ปักอ้อมไปพุ่นเฮากับไปพุ่น
อะ
เอาแล้วครับ
มาคนละสี่ร้อย
ผมว่ายังไงก็งง
อาลุงจิมมาแม่มาปักเลย
ไม่งงไม่งง
บอ
ไม่
ไม่ไม่
จะ
งง
งงไม่งงไม่งง
งง
นี่ตรงไหนล่ะบัดนี้
ย่าก็เอาสี่แล้วก็เอาลงนี่แหละ
เอาหนีบใส่ซ้ำๆก็ได้บ่ยา
ซ้ำเลยซ้ำก็ได้
ไม่นี่นี่นี่มันมีอันนี้อยู่มันว่างอยู่
เห็นไหมครับ ขนาดเริ่มแรกก็เริ่มจะจะจะ
เออ
อืม
นั่นกันแล้ว ผมว่างง
ก็นั่นแหละลุงจิมมันอันอันนี้มันคือบ่เห็น
นี่ไงแม่
สังพงเออ
ไม่งง
เออ
บ่เฮอแม่นะแม่
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ
วันนี้ก็จะนี่อยู่ วันนี้ก็จะย่าก็จะเอามาปักอยู่ของย่าก็มีอยู่
แม่ออกมา เขาเรียกว่าต่อยอดกฐินเนาะ
ใช่
จ้า
ต่อยอดกฐินนะครับกฐินเก้าวัดเก้ากองนะครับ
มันเขาให้หนีบอันนี้ก็เฮ็ดบ่ถูกทางเนาะ
FC นะครับที่ต้องการจะทำบุญร่วม
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสี่ร้อย
โอเค
กับ
ตกละยานี่มันไม่ได้
เอาตกแล้ว
บีบีบเข้า
อันนั้นนะ
บีบเข้าบีบเข้า
กฐินเก้าวัด
อ่านี่เอาใส่แล้วอันนู้นหนึ่งสองสามอะย่าเอาใส่
เก้ากองนะครับก็
ครับ
สามารถเข้า
เพราะว่าคนนี้อันนู้นแล้ว
ไป ดูนะครับ
ไม่ลงเด้อ นะ
หมายเลข
ไม่หลง
ต้นนี้
บัญชีได้นะครับ
ใช่ต้นนี้ก่อนแล้วก็อ้อมๆไปเนาะช่างพง
ที่คลิปย้อนหลังของลุงจิมมี่นะครับ
โอเคครับครับ
แล้วก็ไม่หลงหรอก
คือทาง
นี่มันยากอยู่เด้
ทางเรานะครับ ไม่ให้ FC โอนมาทางช่อง YouTube ทุกช่องนะครับ ห้ามโอนนะครับ ห้ามโอนนะครับ ให้โอนเข้าเบอร์บัญชีวัดอย่างเดียวนะครับ
ใช่
มี 9 วัดนะครับ
โอ้ต้นกระถินเราดกแท้เนาะ
เพื่อความเพื่อความโปร่งใสนะ
อืม เก้าวัดนะครับ
FC นะ
ยาพง
นะครับเน้นย้ำมาแล้วนะครับ
เก้าวัด
อันนี้มันไม่มี
FC บอกว่า
เนาะต้นนี้เนาะ
เอ้าเจ้าก็สาวหา
อ่าอยาก อยากโอนเข้าช่อง
มันคือมันได้สิ
ได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้โอนเข้าวัดอย่างเดียวนะครับนะครับ
นี่งานยานี่
ถ้ารักใครชอบใครรักช่องไหนนะครับ อย่าโอนนะครับ อย่าโอนให้โอนเข้า
เรียบร้อยแล้วบอกตัวนี้
ร้อยแล้ว
วัดอย่างเดียวนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
เก็บไว้นะครับพี่น้อง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
เก็บไว้นะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
มาลุงจิมปักต้นนี้เจ้า
นี่นะครับ
ปัก
เออก็หนูจะนับให้นี่เออลุงเนาะสวย
ลงเลยลงเลย
ปักปักเลย
นี่ต้นที่สามนี้
เอาเถอะเอา
ปักเลย
เพราะต้นนี้มันยังไม่มีอะไร
มาลุงนีบแน่
ไม่ถ้า ถ้า ถ้าผมบอกแล้วอย่าให้คนอื่นปักเดี๋ยวมันจะงง
อ้าวก็ไม่ได้ไม่หลงนี่เราทำทีละต้น
อืม ดำทีละต้นอยู่
อืม
ปักเลย
ต้นใดบัดนี้
นี่
ปักรอด
อ๋อต้นนี้เนาะ
ต้นนี้ ปักโลดปักโลดอยู่ลุงสิ
บักโลด
ปัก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 ผมผมสี่รอบแล้วแม่
หนีบหนีบใส่ซ้ำก็ได้ไหม
นอกเลยว่า
อืมใส่ซ้ำก็ได้
ใส่ซ้ำใส่ซ้อนก็บ่เป็นหยัง
เออซ่อนไปเลยนั่นแหละนั่นแหละถูก
เออว่า
มันได้อยู่
ต้อง
แม่นติ
อยู่ทางเตอร์นะมันไม่ได้อันนั้นอยู่มันไม่ใหญ่อันนี้
อืม
จังไว
แบบอย่างต้นนี้ก็ทางทางใต้เนี่ยบ่มีอันปักอยู่นี่
อืม
เยอะเหลือเยอะ
หนึ่ง
นั่นแหละ
มา
สอง
กิบถามเขาดูนะมีบ่กิบเขามายัง เขาซื้อมาบ่กิบมื้อนั้น
สาม
ถามแอดมินเขาดูมีเห็นกิบบ่
กิบกิบได้อยู่บ่สู
เขาไปเบิ่งนำเขางวก
กิบ
ไม่
ไปเขาก็ย่างไป
นี่
ไม่ข้างล่างนะคลิปเยอะเลยนั่งเลย
กิบนะเลย
นี่กิฟนะนี่
บืด เพราะว่ามีแต่คนปักข้าง
มามาเลย
ได้ซื้อมาใหม่แล้ว
บนข้างล่างไม่ปักไง
เอามาเลยเอามา
อ้าวเขาบอกโก้มเลยใส่เมื่อกี้
แล้วเอามาสี่ร้อยเอามาต้นนี้
ยังอีกต้นหนึ่งอยู่ยังมาพ่อนี่ซ้ายซ้าย
มันสิลง ใส่เลยซ้ำกันเลยแม่
ซ้าย
ต้นนี้มันยัง
สอนโลดเขาปู่ว่าสอนสอน
ถูกต้องนั่นแหละถูกต้อง
ทางเตอร์มันไม่ได้ติด
ร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
หนึ่งสองสามสี่อะต้นนี้
เออ
แล้วก็อ้อมไปพุ้น
ไปข้างหลังมาเนี่ย ไปข้างหลังไปข้างหลังมันสิลง
แล้วก็ละปะตัวนี้
แม่ข้าวปูไปเบิ่งให้ย่าหน่อยมันอันนั้นเราบอกมันหอดเป็นนาทีเราบอกลงให้แม่
แม่ครับพูดที่บ่แพะยับยำหยางอยู่ทั้งที
อ่าเบิ่งให้แน่มันเอามาดู
ผมสิไปซื้อ เปลี่ยนซื้อช่องเป็นแม่งบ่คนถึงสีอีตูน
โอ้ยกับลูกชายเนาะ
โอ้ยเจ้าก็พูดเนาะ
เบิ่งให้ย่าหน่อยนั่นน่ะนะก็อันเดียวจะ
เป็นแม่งอย่าง
เอาไป
ไปใส่
ดีเนาะ
เบิดเลย
อันใส่ลุงผัด
ฮะ
เนี่ยใช่เหรอ
เจ้าก็เป็นแมงดาแล้ว
เออนั่นแหละ
เออ ผมจะไปตั้งชื่อใหม่
ก็ต้องใส่เด็กน้อยต้องใส่เด็กน้อยแหละ
เป็นแมงดาเด้อเจ้าน่ะ
เป็นแมงง่องแง่ง
มันหอดแล้วบ่ลูก
โอ้ย
เออ แมงง่อง
นี่
บ่บ่อัน
แง่ง
กิฟนี่
อันซ่องย่านะมันหอดแปดนาทีอะบ่เอามาให้ย่า
ช่อง แมงง่องแง่ง
โอ้ ด้านนี้ยังต้นนั้นยังไม่มีกิฟเลย
เออเดี๋ยวยังละเซอร์อยู่นะมันไม่ได้อันกิบอยู่นะนะมันไม่พอนะ
อืม
โอ้ยด้านล่างน่ะเยอะ
เออด้านล่างน่ะเยอะอยู่กิบ
เออพาต้น
อันนั้นเอาเซอร์อยู่
ซื้อไหม
ว่าอะไรวะ
แปดนาทีกว่า ซื้อซื้อ
ซื้อเถอะแม่ยังแปด
ซื้อเลย
ลงเลย
นาทีซื้อแม่
ซื้อเลย
อืม
นั่นดิซื้อเลย
ซื้อเถอะแม่ ยังละซื้ออยู่ซื้ออยู่อะบ่ซื้อเสื้อ
ย่างย่างบ่ลุง
บ่ยังละซื้อยังละซื้อมีซื้อจากเธอเนาะ
ประมาณว่านะครับ
บ่ซื้อจักเทื่อ
FC นะครับ
เซอร์
ช่วง
บ่ซื้อ
วาละ
นี้
บ่ซื้อยังละซื้อ
เซอร์อยู่เซอร์
สามารถนะครับเข้ามา
อยู่ซื้ออยู่ซื้อ
อยู่
ช่วยนะครับ
อยู่
เซอร์มื้อนี้ละ
ทำบุญนะครับเก้ากฐินเก้าวัดเก้ากองได้นะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ส่วน
อ่า
Subscribe กด
FC ที่
โคก็ได้เฮ้ย
กระดิ่งให้
จะ
ตัวนี้มาทางต้นทีละยา
ย่าด้วยนะคะ
ซื้อของนะครับไปช่วยเหลือ
สิเฮ้ย
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
น้ำท่วมนะครับพรุ่งนี้นะครับที่จังหวัดมหาสารคาม.